อ่ะ วันนี้ผมจะเสนอเมนูลาบเหนียวกุ้งนะครับ ปกติเราก็จะชินกับลาบเหนียวของป่าตองนะครับ แต่ว่าเมนูนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ลองทำทานดูนะครับ นี่ครับ กุ้งขาวครับ เอาไปล้างใส่แป้งมัน แล้วก็เอามีดทุบนิดนึงจะได้ตำง่ายนะครับ อันนี้ข่า อันนี้เป็นข่านะครับ เอาลงไปเลยครับ ตำข่าก่อนนะครับ พริกสดประมาณครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ สองกีบ เอากุ้งลงไปตำเลยครับ น้ำซุปนะครับ ต้มมาแล้วนะครับ ต้มสุกก่อนนะครับ เอาใส่ลงไป เหนียวยิ่งกว่าป่าตองอีกครับ ไม่ต้องห่วงครับ จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดซอยครับ ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ต้นหอมกับผักแพวนะครับ ใส่ลงไปตำเลยครับ ผักแพวนะครับ จะช่วยดับคาวได้ดีมากเลยนะครับ ผักแพวนะครับ ถ้ามีมะกอกก็จะดีเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้หน้าฝนมะกอกเราไม่มีนะครับ เอาตำเลยครับ ตำใส่ให้ละเอียดเลยครับ ผงชูรสครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ น้ำปลาร้าครับ 1 ช้อนครับ ข้าวคั่วครับ ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ พริกป่นครับ ใส่ประมาณครึ่งช้อนครับ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ไปครึ่งช้อนครับ มะนาวครับ ผมจะกะเอาเลยนะครับ ใส่ประมาณ 1 ช้อนนะครับ เพิ่มมะนาวอีกนิดนึงครับผม น้ำปลาครับ ครึ่งช้อนครับ หอมเปรย์นะครับ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับ นี่เหนียวมากเลย ใส่พริกทอดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลาบเหนียวกุ้งขาว สูตรของเสือโหย ลองทำตามได้เลยครับ อร่อยแน่นอนครับผม